มาเป ใครทำลูกปิงปองลอยขึ้นมาได้คนนั้นชนะนี่จ้ามาเลยจ้า
มาเลยจ้าเชิบ
อืม
เชิบ
อืม
เชิบ
อืม
เชิบ โอ้
มาตายอยู่หมองดีนะคอย
<laughs>
พูด
ครั้งแรกหรือเปล่า
โอ้ยลอยเสนาะ
ฮะ
โอ้ยจะเป็นนิ่มนวลเนาะ มันสิขึ้นให้แม่บ่ล่ะนั่น
อื ม
อันนั้นทางนั้นแล้วเป็นนางเอกทางนี้นะเบิ้งนางมันไร
อันนิ่มนวลครั้งแรก นวลครั้งแรกเฉยๆค่ะครั้งต่อไปอ่ะ
นั่น เออโอ้มันครั้งแรก อ๋อมันครั้งแรกเลยนิ่มนวลค่ะ
โอ้ โอ้
ครั้งต่อไปนะ ไม่ถอดแล้วนะอืมไม่อ่อนแล้วนะ เล่งใส่เลยนะ
เอา
อืม
อยากหูคือกันละผู้กากับผู้บ่กาผู้ใดสิเฮ็ดได้
อืมเนี่ย
ส่วนมากแล้วผู้ประกาศนี่ได้ไว้ไว้เด้
โอ้
อืมอืมใกล้แล้วนะจ๊ะ
พวกใกล้แล้วนะจ้ามาสัน
มีทีท่าติงดูนะ
เฮ้ย
ว้าวเว้ย
เฮ้ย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 
มีเสียวเว้ยมีงอบเว้ย
มีเสียวเว้ย
นี่
มีเสียวเว้ยอ้าวเว้ยมีเสียวแล้ว <laughs> เสียวก็
อ้าวมีเสียวแล้ว
โอ้มีเสียวแล้วมีเสียวเหรอ เสียวกินกินเสียวกินกินว้าเสียววะมันเนี่ย อืม
เดี๋ยวก่อน โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้พอได้
เฮ็ดให้ได้เด้อเฮ็ดให้ได้เด้อ
โอกาสของยายเลี่ยน
อ้าวไอ้เอาอ้าวมันคือบ่ขึ้นวะว่างั้นมันคือไปจะขึ้นอยู่
ก็อย่าไปเทใส่แก้วสิคะ
เอาเฮ็ดเบิ่งกันดอกว่ามันสิขึ้นบ่
โอ้ โอ้ มันเอาแบบใดสนะ เอาแบบไหนบ่ได้บ่ได้บ่ <laughs> ขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ นี่หยังวะ
เราต้องทำให้เป็นพลังขึ้น
ตีขึ้นแห้งๆ
โอ้เฮ็ดขึ้นได้ต้องเฮ็ดให้ขึ้น
ตึง
ตึงตึง
ตึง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  จังซี่ตีขึ้นแห้งๆ
ดีตีขึ้นแห้งๆติ
เออ
เดี๋ยวทดสอบ
บอกยังเฮ็ดเบิดเด้อันนี้โอ้
นี่ นั่นนั่นนั่นดิ้นอยู่มานี่ส่งดิ้นอยู่ ตึง โอ้
แม่นจูบเจ้าเจ้าเลยบาดนี่สิได้กินบ่น้อเนาะ
โอ้ เฮ็ดจังไดวะ นี่นั่น ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่
อ่าโอ้
เออ
ขึ้นบ่เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
บ่ค่ะ
บ่ขึ้นค่ะ
โอ้ยังไม่มีอะไร
ไม่มีวี่แววเลยเพราะว่าดูดขนาดเลย
อื ม นี่ขึ้นบ่
ปิงปองจงลอยขึ้นมา
นี
สิลอยก็ลอ่ยเด้อ
อมตะฮิตอมตะฮิตอมตะฮิต
จะลอยก็ลอยนะ จะลอยก็ลอยเฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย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 เอ้ยตัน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
โอเคไปลูก
คอยว่าแล้ว
เลย
คาถานี่ได้ผล
เออเก่งมากเลยเธอ
แต่ว่า คาถานี่สิเป็นจังได
คาถานี่เอาให้ได้เด้อ
เออมาแล้ว
หืมมาหมานหมานบ่หมานบ่อ่า
อย่าลืมที่เขาเว้ากันไว้นะ พ่อคอยหมุนให้เจ้าห้องพ่อเจ้าหมุนคอยสีห้องมันคอยมัน
เอาเลยมามา
ปั๊บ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 แต่เร็ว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 พันพัน
มามามาเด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 าได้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 
พัน พันมาห้าร้อยมา พันมาห้าร้อยมา
ได้ยอได้บ่ได้บ่
พ่อคอยบอกห้องเจ้าห้องเด้ออ่ะหนึ่งสองสามสี่
อืม อ้า
ห้องว้า
ว้ายว้ายว้าย ได้อีหลีอ่ะ
เสียคอยบอก
เฮ้ย
ยายเลี่ยน
จ้า
แบงค์พันยังอยู่จ้า
อ้าไม่ได้ไปพัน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 ละพันพันพัน
โอ้ย ว่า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 พ่อห้องช่วยกันมันก็ได้ว่าหาห้องช่วยกันยังได้
จะลองซอยคอยเด้อห้องแง่งๆเลยเด้อขันมันได้อะห้องซอยคอยอ่าได้ได้ได้
กินกรรมการจังมือด้วย
เอาได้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 
บ่ได้กินกรรมการหลายมือแล้วสองคนนี่
ได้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 
เล่น เล่นห้องไว้เล่นห้องลัดอ้า
เฮ้ย แกก็ติ่งเลย
โอ้ ยหนัว ตาย แต่แต่หานี่ละ
ข้างเลยเอาเราขึ้นนะยายเลี่ยน
ข้างอ่ะ ขึ้นมาไหมปากยิบปากเบี้ยวอยู่บ่ล่ะ
ยายแปลครั้งสุดท้ายค่ะมา
โอ้ย
โอ้ ยบ่มานดอกเด้อมานห้าสิบห้าสิบ
เอาไหมไหม เอาไหมไหม เอาไหม
มานพันบ่
เอาไหมมันต้องได้
ได้บ่นอได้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 พันพันมาพันมา
มันต้องได้สิ ปอดใหญ่ๆไว้ปอดใหญ่ๆไว้
อ่ะ
ห้องเลย
อ้า
ไม่ได้จักบาท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องเลย
ได้ยี่สิบบาทบ่
ยี่สิบบาทอยู่ค่ะ
โอ้ได้ยี่สิบบาทอยู่ได้ซึมกันอยู่เด้แต่ดีก็บ่ห้องดอกคันห้องก็มาโลด
โอ้ โอ้